ครับกล้องติดหน้าโรงงานนะครับ เห็นทางเดินเท้านะครับ เห็นคนเดินผ่านหน้าโรงงานผิดไหมนะครับ หรือว่ากล้อง ATM ที่ตู้ ATM เนี่ยติดอยู่ที่ตู้ ATM แล้วเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมา หน้าตู้ผิดหรือไม่นะครับเราต้องมองว่าฐานกฎหมายที่ใช้ในการอ้างเพื่อติดกล้องเนี่ยคืออะไรนะครับ ก่อนนะครับ อันที่ 1 คุณมีฐานกฎหมายที่ถูกต้องหรือไม่ ติดตู้ ATM แน่นอนเพื่อป้องกันคนมาโจรกรรมหรือมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับตู้ถูกไหมครับ ติดหน้าโรงงานก็คือเพื่อจะดูว่ามีมิจฉาชีพแอบลักลอบเข้ามาในโรงงานหรือไม่ หรือมีใครแอบอะไรเข้าตอนดึก หรือกลางวันก็ตามเนอะเพื่อว่ามีเหตุขโมยของอะไรเงี้ยเราจะได้มาเปิดเพจเปิดภาพดูย้อนหลังนะนี่คือจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์นี้แล้วจุดประสงค์นี้ใช้ฐานกฎหมายอะไรอ้างนะครับ ก็เป็นฐานผลประโยชน์ นะครับ โดยชอบด้วยกฎหมาย ผลประโยชน์ของใครครับ ถ้าตู้ ATM ผลประโยชน์ของเจ้าของตู้ ถ้าโรงงานก็ผลประโยชน์ของเจ้าของโรงงานนะครับ งั้นมีสิทธิ์ติดนะครับ มีสิทธิ์ติด แล้วภาพที่บันทึกมันติดคนอื่นที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าโรงงานเดินผ่านไปผ่านมาหน้าตู้ ATM นะครับ จะทำอย่างไรล่ะไปละเมิดคนอื่นหรือไม่นะครับ ภาพเหล่านั้นนะครับควรจัดเก็บให้ดีมิดชิดนะครับ คงไม่ควรที่จะมาเปิดเผย 1 ไม่เปิดเผยสาธารณะแน่นอนนะครับ หรือเปิดเผยต้องมีเหตุจำเป็นยิ่งยวดที่อธิบายได้ว่าเหตุใดนะครับ ซึ่งต้องมาคุยกันนะครับ แต่โดยหลักไม่ควรเปิดเผยนะครับ เก็บไว้เฉพาะใช้ภายในเมื่อมีเหตุจึงมาเปิดเทปดูนะครับ แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขอดูก็เปิดให้ดูได้นะครับ แล้วถ้าเจ้าตัวนะครับ เช่นคนที่เดินผ่านไปผ่านมามาขอใช้สิทธิ์ เช่น ขอให้ลบข้อมูลหรือขอดูสำเนาข้อมูลนะ อย่างนี้เป็นต้นเขามีสิทธิ์มาขอใช้นะครับ เราก็สามารถให้เขาได้ เฉพาะเจ้าตัวที่เป็นเจ้าของภาพนะครับ แล้วก็หากต้องการ Copy สำเนาออกไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูให้ดีสักหน่อยว่า ไม่ปรากฏติดภาพคนอื่นไปด้วย ถ้ามีก็ไม่ควรให้นะครับ ให้ไม่ได้ถ้ามีภาพคนอื่นไปด้วยนะครับ ภาพที่เอามาเราเก็บไว้มิดชิด เก็บไว้เฉพาะเคสที่เมื่อมีเหตุละเมื่อมีเหตุโจรกรรม มีเหตุทำลายข้าวของสินทรัพย์ เราจึงค่อยมาเปิดดูและใช้ประโยชน์นะครับ ถ้าไม่มีเหตุเราก็ไม่มีเหตุเราก็เก็บไว้ แล้วเมื่อหมดระยะเวลาที่ตามสมควร เช่นนะครับ มั่นใจแล้วว่าตู้ ATM ไม่ได้ถูกงัดนะครับ โรงงานไม่ได้ถูกโจรกรรมอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นภาพมันก็ค่อยๆทยอยลบไปได้ เช่น ภาพที่เกิดเก่าเกิน 2 สัปดาห์ก็ลบไป ภาพใหม่เข้ามาถูกไหมครับ เพราะกล้องมันถ่ายติดไว้ตลอดเวลา ภาพใหม่เข้ามา ภาพเก่าเกิน 2 สัปดาห์ ลบทิ้ง ลบทิ้ง ลักษณะเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อมั่นใจในระยะเวลาตรงนี้ ระยะเวลาอาจจะหย่อนลงไปเป็น 1 สัปดาห์หรือ 3 สัปดาห์ก็ได้นะครับ ที่ยังฟังแล้วเนี่ยสมเหตุผลในเรื่องของระยะเวลาที่เก็บภาพเอาไว้นะครับ คือมั่นใจแล้วล่ะว่าไม่มีเหตุเกิดขึ้นเราก็ลบภาพทิ้งนะครับ เก็บ ระยะเวลาสั้นที่สุดเท่าที่จำเป็นที่มั่นใจว่าไม่มีเหตุละเมิด แล้วก็ภาพก็ไม่ได้เปิดเผยออกไปในวงกว้างเก็บไว้มิดชิดนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัยของภาพเป็นอย่างดี ฐานกฎหมายที่ใช้ก็ใช้ผลประโยชน์ฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ เช่นนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการดูแลรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่ของข้อมูลที่ดี แล้วก็ไม่ได้ปล่อยไปเผยแพร่พร่ำเพรื่อนะครับ ถือว่ากระทำได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมนะครับ เพราะใช้ฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมาย ทั้งนี้หากเจ้าของข้อมูลมาขอใช้สิทธิ์เราก็ให้เขาได้ขอลบนะครับ ถ้าเขาขอลบเราก็ดูว่าเหตุแห่งการขอลบนั้นน่ะทำให้ได้หรือไม่ เช่น ถ้าเจ้าตัวเป็นโจรเองมาขอลบนะฮะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะลบ เช่นอยู่ในช่วงระยะเวลา 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ที่เรากำหนดไว้ขอตรวจสอบก่อนว่าเรามีเหตุถูกโจรกรรมอะไรหรือไม่นะครับ แจ้ง Data Subject ไปเนาะได้เดี๋ยวลบให้ภายใน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ ลักษณะเป็นต้นนะครับเขามาขอใช้ก็ทำให้เขา แต่ถ้านะครับลบอยู่แล้วเราก็แจ้งได้ว่าภายใน1อาทิตย์ก็ลบให้อยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะลบให้ หรือจะด่วนอะไรขนาดนั้นนะครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับ ขอลบวันนี้วันนี้พรุ่งนี้นะครับ ทันทีไม่ยอมรออาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้ ก็ต้องมีเหตุอันสมควรนะ Data Subject นะครับ ที่จะมาขอใช้สิทธิ์นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ก็พอจะเข้าใจนะครับ ขอบคุณครับ กรณีกล้องที่ติดหน้ารถนะครับ ติดได้หรือไม่ใช้ฐานกฎหมายอะไรเนอะเพื่อไม่ให้ผิด PDPA นะครับ เราต้องติดทำไมล่ะนะฮะลองเราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ จุดประสงค์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือเจตนานั้นนะในการเก็บรวบรวมภาพที่เราติดหน้ารถนะครับ เพื่อป้องกัน ว่าเวลามีเหตุใช่ไหมครับ เราจะได้เอาภาพออกมาดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่เป็นฝ่ายผิดก็จะใช้เป็นหลักฐานนะครับ ในการแก้ต่างนะครับ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ยังมีการติดที่ช่วยลดดอกเบี้ยลดเบี้ยประกันภัยรถยนต์ด้วยถูกไหมครับ ลักษณะนี้นะฮะก็คือเป็นผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับ ฐานกฎหมายอะไรใน PDPA ที่ใช้เหรอ ก็คือฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับก็เอามาใช้นะครับ ถามว่าติดไปส่องไปเราขับรถไปใช่ไหมครับ ภาพมันก็บันทึกไปเรื่อยๆเนาะ อาจจะมีคนที่เดินผ่านข้ามไปข้ามถนน คนเดินอยู่ข้างถนน หรือว่ามีรถคันอื่นที่ติดป้ายทะเบียนรถคันอื่นเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าผิดไหมนะครับ ต้องขอความยินยอมไหม ก็ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมนะครับ เพราะเราใช้ฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็มีความผิดไหมก็ การจะมีความผิดไหมให้ดูเจตนาและดูวิธีการดูแล ในที่นี้ทำยังไงให้มันไม่มีความผิดนะครับ ก็ภาพที่ท่านเก็บมานะครับ เก็บไว้ส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีการเผยแพร่ไปให้บุคคลอื่น นะครับ และจะถูกดึงออกมาใช้เนี่ยจริงๆ หรือส่งให้ใครก็ตามเนี่ยขึ้นกับว่ามีอุบัติเหตุ มีเหตุเกิดขึ้นและมีความจำเป็น เราส่งให้เจ้าพนักงานเท่านั้น ไม่ได้ส่งให้พร่ำเพรื่อแพร่กระจายหรือส่งให้เพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมีการดูแลข้อมูลให้เผยแพร่เท่าที่จำเป็น นะครับ ส่วนจะมีใครติดในภาพมาบ้างเนี่ยเราก็มันเป็นสิ่งที่สุดวิสัย และเราก็ไม่ได้มีเจตนา ไม่มีเจตนาที่จะไปบันทึกภาพใครเพื่อจุดประสงค์อื่น เราต้องการบันทึกภาพของเราที่เราขับรถไปนะครับ และใช้ประโยชน์เมื่อมีเหตุเท่านั้นเอง แล้วเมื่อเมมเต็มนะฮะ เมมเต็มก็ลบทิ้งนะครับ คือมัน save ภาพทับไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ หรือยังไม่เต็มนะครับ เมื่อดูสมมุติว่าเราไม่ได้ขับรถนานใช่ไหมเมมยังไม่เต็ม แต่เมมวางทิ้งไว้เนาะ ก็ควรจะดูแลใส่ใจสักนิดนึงก่อนจะส่งไอ้ memory card เนี่ยนะฮะ ไปใช้อย่างอื่นนะครับ ลบเคลียร์ข้อมูลทิ้งซะหน่อยนะครับ เพราะภาพเหล่านั้นไม่สมควรที่จะถูกเผยแพร่หรือว่าส่งต่อไปอยู่ในมือคนอื่นนะครับ ก็คือต้องดูแลให้ปลอดภัยคิดเสมือนหนึ่งว่าเราคือเจ้าของภาพ แล้วถ้าเราเป็นคนอื่นในภาพเราจะอยากให้เจ้าตัวที่ถ่ายภาพเราไปดูแลอย่างไร ก็ดูแลให้ดีๆนะครับ ฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอม เป็นผลประโยชน์ที่จะรักษา ตัวเราเองนะครับ เวลาเกิดเหตุนะครับ หรือลดเบี้ยประกันภัยลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ถ้ามีผู้มาขอใช้สิทธิ์ ซึ่งคงยากนะที่เขาจะมีใครรู้ว่าเราถ่ายภาพอะไรบ้าง แต่ถ้ามีจริงๆเราก็ต้องยอมให้เขา เช่นเขาขอสำเนาภาพเราไป แต่สำเนาที่ให้เขาก็ต้องไม่ปรากฏคนอื่นในภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเขาขอให้เราลบ เราก็ลบให้เขาเถอะนะครับ ในทางปฏิบัติจริงๆ ถ้ามีคนติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลบให้นะครับ ถ้ามันหมดความจำเป็นแล้วนะ ที่จะต้องเก็บสำเนาภาพต่อไป หรือท่านถ้าลบอยู่แล้วทุก 3 วัน 7 วัน 1 อาทิตย์ ลักษณะนี้เป็นต้นก็แจ้งเขาว่าลบอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เราไม่ได้เก็บเพื่อจุดประสงค์อื่น แต่ถ้าท่านทำผิดวัตถุประสงค์ทำเกินเก็บข้อมูลเกินความจำเป็น เปิดเผยเกินความจำเป็นนี่ผิดนะฮะ เขาสามารถมาร้องเรียนมาฟ้องร้องท่านได้เนาะว่าเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาไปใช้โดยไม่มีฐานกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ เพราะท่านกำลังเปิดเผยเกินจำเป็น เก็บเกินจำเป็นนะครับ ก็ระมัดระวังและกันดูแลให้ดีนะก็จะไม่มีความผิดนะครับ ช่วย save นะฮะใจเขาใจเรานะครับ ครับ กรณีบริษัทเราเนี่ยทำสื่อบน YouTube นะแล้วก็มีการถ่ายภาพพนักงานนะครับ ซึ่งตอนที่ถ่ายเขายังเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเราอยู่นะครับ สัญญาจ้างงานถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ถ่ายภาพบน YouTube เก็บไว้แล้วก็เผยแพร่บน YouTube เป็น YouTube ของบริษัทเองนะครับ แล้วก็ลูกจ้างคนนั้นก็ทำงานให้เราในฐานะเป็นลูกจ้างเนาะเพื่อประกอบการทำการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่งเสริมบริษัทนะครับ ภาพที่เผยแพร่ไปแล้ว แล้วอยู่มาวันหนึ่งพนักงานลาออกไป นะฮะพนักงานลาออกไปแล้วเราต้องเอาภาพออกด้วยไหม นะฮะต้องเอาภาพออกด้วยไหมนะครับ ตอนที่เขาเป็นลูกจ้างเนี่ยเราก็แจ้งแล้วเนาะหน้าที่เขานะครับ เราขอเขาแล้วว่าเขาเป็นลูกจ้างเราแล้วเขาช่วยเราทำ marketing เรา ขอให้เขามาถูกให้เราถ่ายภาพเพื่อปรากฏภาพนะครับ เช่นอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ เป็นเซลล์ต่างๆ ที่ช่วยโปรโมทสินค้าให้เรา เราจ้างเขามาทำงานหน้าที่นั้นนะ นะครับแล้วบริษัทก็ถ่ายรูปเขาขึ้นไป YouTube นะครับเพราะฉะนั้นทำได้ไม่ผิดนะครับทีนี้พอเขาลาออกไปล่ะนะครับการลาออกไปเนี่ยไม่ได้ทำให้กิจกรรมที่ทำไปก่อนหน้านี้ต้องถูกยกเลิกหรือเป็นโมฆะนะครับเพราะตอนนั้นเขาทำในฐานะลูกจ้าง นะครับเพื่อปฏิบัติงานตามสัญญานะครับฐานสัญญา เราใช้ฐานสัญญานะครับแล้วจะเก็บเอาไว้นานแค่ไหนนะครับเก็บต่อได้หลังจากเขาลาออกไปเนาะเราสามารถคงสื่อเผยแพร่สื่อเหล่านั้นได้นะครับ ทีนี้นะครับจะเก็บไปได้นานกี่ปีล่ะนะครับสมมุติพนักงานลาออกไปนะครับตรงนี้เนี่ยกฎหมายท่านยังไม่ได้กำหนดชัดเจนยังไม่มีกฎหมายลูกระบุเอาไว้นะครับว่าในเคสนี้ควรจะมีวิจารณญาณอย่างไรกี่ปีตอนนี้ต้องถือว่าใช้ common sense หรือใช้หลักเหตุหลักผลหลักความสมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ ดำเนินการไปนะครับณวันนี้ต้องใช้วิธีตีความและยังไม่มีเกณฑ์ชัดเจนนะครับก็ถ้าโดยปกติโดยสามัญสำนึกนะครับสิ่งที่เกิดอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ YouTube หรือ Facebook โดยปกตินะครับก็จะอยู่ตลอดไปนั่นแหละจนกว่าจะมีคนไปลบทีนี้คนที่ลบเนี่ยถ้าบริษัทยังคิดว่าไม่จำเป็นต้องลบนะครับก็ยังไม่จำเป็นนะเหตุผลเพราะเช่นสินค้ายังโปรโมทอยู่เลยยังไม่ทันจะตกรุ่นเลยยังเป็นสินค้าที่ยังขายอยู่แต่ถ้าเป็นสินค้าเก่าอดีตแล้วนะครับก็พิจารณาลบเสียก็ได้ก็ดีนะครับเพื่อ เราก็ save ฝั่งเราด้วยเนาะไม่ต้องมีคอนเทนต์ที่มากมายเกินเก่าเกินไปในอดีตสินค้าตกรุ่นแล้วเลิกขายแล้วนะครับงั้นคลิปเหล่านั้นที่โปรโมทบน YouTube อาจจะลบทิ้งหรือพนักงานที่ลาออกไปแล้วมาขอใช้สิทธิ์คุณลบคลิปผมออกด้วยผมลาออกแล้วนะครับก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาเนะว่าจะดำเนินการให้หรือไม่เพราะว่าสิ่งที่คุณทำนะตอนที่ยังเป็นพนักงาน นะครับแล้วจะให้เราลบเนี่ยเรายังโปรโมทสินค้าไม่เสร็จเลยยังขายอยู่เลยยังไม่ตกรุ่นเลยนะครับจะให้เราลบออกก่อนคงไม่ได้เนาะ ในเมื่อมาขอใช้สิทธิ์เราขอชะลอออกไปนะครับก่อนนะครับแล้วก็จะมาบังคับให้เราลบทันทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เราก็ชี้แจงไปเนาะมีเหตุผลความจำเป็น เราไม่ใช้สิทธิ์เราชี้แจงเหตุผลความจำเป็นแล้วเราก็บันทึกเหตุแห่งการปฏิเสธสิทธินั้นที่พนักงานเก่าในอดีตเนี่ยที่เขาลาออกไปแล้วมาใช้สิทธิ์เราปฏิเสธเขาใช่ไหมครับบันทึกอันนั้นเอาไว้ในบันทึกรายการประมวลผลว่าเราเคยปฏิเสธนายกที่มาขอใช้สิทธิ์ด้วยเหตุผลนี้นี้นี้เอาไว้นะครับตามกฎหมายนะครับ PDPA ท่าน บอกว่าให้บันทึกไว้ด้วยนะครับ ตามกฎหมายนะครับบันทึกรายการข้อมูลนะครับ ครับติดกล้องที่บ้านหรือที่ออฟฟิศเราก็ตามเนอะแล้วส่องออกไปข้างนอกนะครับเห็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยผิดหรือไม่เนาะนะครับก็ การส่องนั้นต้องพิจารณานิดหนึ่งนะครับว่าเจตนาของท่านที่ท่านส่องเนี่ยคืออะไรก่อนนะครับ ปกติเราติดเพื่อจะดูแลรักษาความปลอดภัยถูกไหมครับของบ้านหรือสำนักงานเนาะและการส่องออกไปนอกบ้านก็มีเหตุผลรับฟังได้อยู่นะครับมีเหตุผลรับฟังเพราะเราบางทีก็อยากจะรู้ว่าคนที่เข้ามางัดแงะบ้านเข้ามาจากช่องทางไหนเนาะการส่องนั้นต้องไม่เกินไม่ส่อเจตนาว่าเก็บข้อมูลเกินความจำเป็น นะฮะถ้าท่านส่องจนกระสอบเจตนาเช่นเห็นถึงบ้านตรงข้ามเห็นถนนฝั่งตรงข้ามหรือเห็นไปไกลตั้ง100กว่าเมตร200เมตรอันเนี้ยถือว่าเกินความเก็บข้อมูลเกินความจำเป็นนะครับถึงแม้ว่าฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายมันเอามาใช้อ้างได้โดยไม่ต้องขอความยินยอมนะครับและมีคนเดินผ่านไปผ่านมาย่อมภาพจะติดเข้าไปด้วยเนี่ยย่อมเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับถึงแม้จะอ้างอย่างนั้นนะครับแต่การส่องไกลเกินจำเป็นส่องไปบ้านตรงข้ามหรือส่องไปพื้นที่คนอื่นที่ฟังดูที่ดูแล้วเนี่ยพินิจพิจารณาแล้วเนี่ยมันเกินความจำเป็นนี้ท่านก็มีความผิดนะครับไม่ควรส่องไปไกลขนาดนั้นนะพยายามปรับมุมกล้องนะครับให้เหลือเท่าที่จำเป็นจริงๆให้น้อยที่สุดนะครับให้น้อยที่สุด และภาพที่เก็บมานะครับควรดูแลรักษาความปลอดภัยให้ดีเนาะไม่ใช่ว่าพนักงานคนไหนในบริษัทก็เข้ามาเปิดภาพดูได้นะฮะต้องดูแลเก็บไว้นะครับมีการจำกัดสิทธิ์การเข้าถึงแล้วก็ป้องกันการละเมิดจากคนในหรือคนนอกก็ตามนะครับนอกบริษัทด้วยนะครับการเปิดเผยภาพก็ต้องไม่เปิดเผยนะครับโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรที่จำเป็นจริงๆนะครับการเปิดเผยให้พนักงานเจ้าหน้าที่เมื่อสืบสวนคดีอันนี้ได้นะครับ แต่ไม่ใช่เปิดเผยพร่ำเพรื่อนะครับต้องรักษาทั้งการเปิดเผยให้น้อยที่สุดนะครับเหลือเท่าที่จำเป็นจริงๆการจำกัดการเข้าถึงข้อมูลให้ดีนะครับเป็นเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยข้อมูลไม่ใช่ให้ใครก็เข้ามาดูภาพที่เราถ่ายไว้ได้เนาะทั้งในบริษัทนอกบริษัทนะครับแล้วก็มุมกล้องนะครับส่องเจตนาส่อเจตนาให้ดีนะว่าเราไม่ได้ต้องการจะบิดอ้างนะฮะติดกล้องแล้วอ้างนะครับ อ้างเพื่อทำอย่างอื่นที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ดูแลตรงนี้นะครับก็จะสามารถกระทำได้และก็ไม่ละเมิดใครนะครับและหากมีใครมาใช้สิทธิ์นะครับขอให้ลบภาพเราก็เจรจาต่อรองกันนะครับเช่นเราจะลบอยู่แล้วนี่นะฮะภายใน7วันตามมาตรฐานเราเนาะมี privacy notice แจ้งหรือบอกถ้ากรณีเป็นแค่บ้านส่วนตัวคงไม่ต้องถึงขั้นพิมพ์ประกาศแจกนะครับเราก็ชี้แจงไปนะว่าเราลบอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้เปิดเผยนะครับในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกนะครับเพราะเราไม่ได้ละเมิด เก็บข้อมูลจนเกินไปหรือเผยแพร่โดยไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับเก็บไว้ภายในเท่านั้นนะครับก็สามารถกระทำได้นะครับ แล้วก็ระมัดระวัง 2-3 ข้อ 3 ข้อนะครับตามที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะฮะมุมกล้องนะฮะระยะเวลาการเก็บนะครับแล้วก็ ดูแลรักษาความปลอดภัยข้อมูลให้ดีนะจำกัดการเข้าถึงเฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆถึงจะเข้าถึงได้นะครับ ครับ เรามีกล้องติดอยู่ในบ้านเนาะนะฮะก็บันทึกภาพ CCTV ภายในบ้านนะครับ วันดีคืนดีมีช่างมาซ่อมกล้องซ่อมหรือซ่อมอย่างอื่นก็ตามเนาะแล้วเขาแอบไปเอาภาพจากในฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ที่เราเซฟไว้จากกล้องที่อยู่ในบ้านเนี่ยแล้วเอาไปเผยแพร่ นะครับจะเผยแพร่ช่องทางไหนก็ตามเนาะลง YouTube Facebook หรือช่องทางอื่น หรือแอบ Copy ให้คนอื่นก็ตามเนี่ยใครผิดเนาะคือช่างที่มาทำมาติดตั้ง หรือเจ้าของบ้านนะครับคำตอบแน่นอนต้องเป็นช่างนะครับ ช่างเขาเป็นคนละเมิดเนาะไปเอาข้อมูลของเรา ซึ่งเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าบ้านเราเก็บข้อมูลไว้อย่างดีเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็มี login password เรียบร้อย แต่ว่าช่างมา maintenance มาติดตั้งระบบนู่นนี่นั่นเขาขอทราบ password หน่อยครับ ผมเข้าไปดูและแอบ ก๊อปปี้ข้อมูลออกไปลักษณะนี้นะครับ ช่างย่อมมีความผิดนะ ถือว่าทั้งโจรกรรมข้อมูลมีความผิดตามพรบคอมด้วย และยังผิดตามพรบ PDPA ด้วยนะครับ ก็คือ มีฐานกฎหมายที่ไม่ถูกต้องในการเข้าถึงข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูล แล้วยังเผยแพร่ข้อมูลอีกนะครับ ก็ผิดโอ้หลายกระทงมากนะครับ ก็ช่างทุจริตเต็มที่นะครับ ยกเว้นเจ้าบ้านนะไปฮั้วกับช่างนะครับ ซึ่งคงไม่เกิดนะ อันนี้อยู่นอก scope นั้นนะครับ หวังว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็เจ้าของบ้านก็ดูแล อย่างดีแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ปล่อยปละละเลย แล้วก็ช่างก็เจตนาคือที่คุยกับเจ้าของบ้านคือเพื่อมาซ่อมแซมดูแลติดตั้งนะครับ คุณกำลังทำผิด คุณแจ้งเท็จกับเจ้าบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ผิดคือช่างนะครับ ครับ เราเป็นบริษัทติดตั้ง CCTV เนาะให้บริการ CCTV ขาย CCTV นะครับ แล้วเราก็ไปติดตั้งให้ออฟฟิศหรือให้ที่บ้านหรือให้ที่โรงงาน แล้วเราขอถ่ายไอ้วิดีโอนะครับ การติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โชว์การติดตั้งเนี่ยถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปโปรโมท กล้องยี่ห้อของเราที่เราขายอยู่นะครับ เอาไปลง YouTube TikTok Facebook แล้วแต่ นะครับ ปฏิบัติอย่างไรถึงไม่ผิด เราก็ต้องขอละ ขอความยินยอมจากเจ้าของ นะฮะสถานที่แน่นอนนะขั้นที่1นะครับ ขั้นที่2เนี่ยเราก็ควรจะมีมาตรการดูแลนะครับ เช่น ไม่ให้มีคนอื่นในโรงงานที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ให้มีคนอื่นในออฟฟิศที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ หรือไม่ยินยอมให้ปรากฏภาพของตน ในวิดีโอเราก็บอกเขานะฮะพี่อย่าเข้ามาในพื้นที่นี้นะ เรากำลังถ่ายวิดีโอโปรโมทอยู่นะ อย่าเข้ามาออกไปหน่อยนะครับ ถ้าท่านเข้ามาท่านกำลังจะถูกถ่ายภาพนะ แจ้งให้เขาทราบนะครับ ถ้าเขายังเข้ามาก็ถือว่าเขาได้รับทราบและยินยอมเข้ามาแล้วนะครับ มีการจัดการให้ดีแล้วก็มีหลักฐานซะหน่อยว่าเราจัดการแล้วนะ เช่นอาจจะบันทึกภาพเบื้องหลังอะไรเงี้ยนะครับ ในการถ่ายทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราดูแลเรื่องนี้เรา concern เรื่องความเป็นส่วนบุคคลนะครับ ลักษณะนี้ก็จะช่วยบรรเทาลงไปได้ถึงความผิดนะฮะทำให้มันถูกต้อง มากยิ่งขึ้นนะครับเอาไปโปรโมทแน่นอนเราขออนุญาตเจ้าของสถานที่และยังมีการแจ้งแล้วเนาะว่า อะไรอ่ะคนที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับระวังนะเพราะภาพท่านกำลังจะปรากฏนะครับที่บนสื่อมีเดียที่เราไปโปรโมทนะครับกรณีเป็นเจ้าของบ้านส่วนบุคคลคนเดียวเนี่ยก็แน่นอนแจ้งทั้งเจ้าตัวขออนุญาตเจ้าของพื้นที่และขออนุญาตเจ้าตัวให้ว่ามีปรากฏภาพ หรือถ้าพี่เขาเจ้าของบ้านเขาจะไม่อยากปรากฏตัวในภาพก็ไม่ต้องอยู่ในภาพนะฮะไม่ต้องอยู่ในมุมกล้องเท่านั้นเองนะให้ถ่ายเฉพาะการติดตั้งลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขอบคุณประมาณนี้นะครับเราติด CCTV นะฮะในพื้นที่สาธารณะ หรือพื้นที่ธุรกิจของเราหรือพื้นที่ ส่วนที่เรียกว่าเป็นการให้บริการลูกค้าของเราอย่างเงี้ยนะครับจะมีหลักปฏิบัติยังไงที่ถูกต้องนะครับก็ค่อนข้างกว้างนะคำถามนี้เพราะว่าคำว่าหลักปฏิบัติเนี่ยมันเยอะแยะมากนะครับว่าจะสโคปกินกรอบถึงแค่ไหนนะครับแต่ผมจะลองพยายามสรุปที่คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าจะสำคัญนะครับเท่าที่ เห็นและวิเคราะห์ได้นะครับ อันที่1ฐานกฎหมายนะครับถ้าเป็นพื้นที่สาธารณะจริงๆนะครับสี่แยกริมถนน นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นพื้นที่สถานีท่าเรือท่ารถสถานีขนส่งต่างๆเป็นพื้นที่สาธารณะจริงๆอันนี้ต้องใช้ฐานเรื่องที่ฐานกฎหมายก่อนนะ ก็คือประโยชน์สาธารณะเพราะเรากำลังดูแลความปลอดภัยนะฮะของประชาชนโดยส่วนรวมถูกไหมครับมันเป็นประโยชน์ของสาธารณะเพราะฉะนั้นใช้ฐานประโยชน์สาธารณะได้เจตนาคือ หน่วยงานรัฐเจ้าของพื้นที่สาธารณะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องดูแลความสุขสวัสดิภาพของประชาชนถูกไหมครับใช้ฐานประโยชน์สาธารณะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ธุรกิจพื้นที่ส่วนบุคคลหรือส่วนของบริษัทบางบริษัทเช่นลานจอดรถให้เช่าเช่นร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อสนามกีฬา นะครับสระว่ายน้ำโรงภาพยนตร์โรงละครมหาวิทยาลัยโรงเรียนมันเป็นสถานที่ที่มีเจ้าของชัดเจนนะครับเป็นส่วน บุคคลหรือเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของนะครับหรือนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของชัดเจน พื้นที่เหล่านั้นเขาติดกล้องเพื่ออะไรครับ ติดเพื่อจะดูแลรักษาความปลอดภัยพื้นที่เนาะป้องกันทรัพย์สินของเขาเนาะมากกว่าที่จะดูแลประโยชน์สาธารณะประโยชน์สาธารณะอาจจะมีอยู่คือประโยชน์แบบความปลอดภัยสาธารณะแต่มันลด ดีกรีลงมาพอสมควรนะครับและเป็นเน้นที่ประโยชน์ของตัวเจ้าของพื้นที่เป็นหลักนะครับร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟลักษณะนี้เพื่อป้องกันเวลามีคนมาขโมยเงินมาโจรกรรมถูกไหมครับเกิดเหตุ ฉกชิงวิ่งราวปล้นจี้อย่างเงี้ยนะครับก็เอาไว้ safe ทีนี้ฐานกฎหมายเคลียร์แล้วนะครับนี่ขั้นตอนคือคุณต้องเลือกฐานกฎหมายถูกต้อง แล้วก็ต้องมีการแจ้ง Data Subject ทราบก่อนเขาเข้าพื้นที่นะถ้าเป็นพื้นที่ปิดพื้นที่จำเพาะนะครับของธุรกิจนะครับโรงละครโรงเรียนฟิตเนสอย่างเงี้ยแจ้งก่อนเขาเข้าพื้นที่ว่ามีการบันทึกภาพ CCTV นะครับมีการบันทึกภาพ CCTV ส่วนพื้นที่สาธารณะทั่วไปสี่แยกริมถนนฟุตบาทนะครับ เหล่านี้เนี่ยถ้าหากเราจะติดป้ายก่อนเข้าพื้นที่ก็ไม่รู้จะติดตรงไหนนะครับติดยากเพราะมันเป็นพื้นที่ทั้งหมดกทมอย่างเงี้ย นะครับพื้นที่ทั้งหมดเลยตลาดรอบตลาดถ้าเป็นรอบตลาดนะครับถ้าภายในตลาดอาจจะมีเจ้าของ จำเพาะนะฮะอันนี้อีกเคสคือเคสแรกแต่เป็นพื้นที่สาธารณะมากเลยนะสี่แยกริมถนนนะครับลักษณะนี้เป็นต้นเราจะติดป้ายบอกยังไงจะติดทุกเสาที่มีกล้อง CCTV เลยเหรอมันก็เกินไปแล้วก็อาจจะยากลำบากในการปฏิบัติแล้วข้อ2เนี่ยการที่เราติดกล้องในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยหน่วยงานรัฐหรือท้องถิ่นที่ดูแลพื้นที่ท่านย่อมติดในจุดที่ชัดเจนถูกไหมครับอยู่บนเสาสูงชัดเจนมีกล้อง โยงไปโยงมาชัดเจนนะครับทุกคนเห็นโดยพฤตินัยว่ามีการติดและบันทึกภาพเข้าใจไหมฮะแล้วก็ทราบว่าเป็นกล้อง ของเจ้าของพื้นที่นะครับควรจะมีสัญลักษณ์เลยบอกซะหน่อยนะว่าตรงนี้เกิดมีมิจฉาชีพมาแอบติดโดยที่ไม่ทราบนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นนะอันนั้นเป็นเหตุที่พิเศษจริงๆนะครับ แต่ว่าควรจะมีโลโก้มีอะไรบอกหรือตรวจสอบได้หน่อยเนาะเช่นมีเบอร์มีอะไรนะครับไอ้กล้องเบอร์นี้มีจริงหรือเปล่านะทางกทมทางเทศบาลนะครับอบต.อบจ.อย่างเงี้ยนะครับก็เพื่อให้ตรวจสอบอีกทีหนึ่งเกิดมีความสงสัยนะครับ ทีนี้ติดไหมติดป้ายก็อาจจะลดไม่จำเป็นที่ต้องถึงขั้นติดป้ายแจ้งทุกกล้องนะฮะในพื้นที่สาธารณะแต่เป็นพื้นที่ปิดควรแจ้งก่อนเข้าพื้นที่นะครับแล้วก็ควรจะมีรายละเอียดนะครับหากเจ้าตัวขอดูนะว่าเจ้าตัวหมายถึงผู้ที่ถูกถ่ายภาพ ขอดู privacy notice เนี่ยนะครับ ว่าเฮ้ยคุณเอาภาพเราไปเนี่ยนะครับจัดการอย่างไรเนาะเป็น privacy notice นะครับถ้าเป็นพื้นที่ปิดใช้ฐานผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีการจัดการข้อมูลที่ถูกต้องมี privacy notice นะครับถ้ามีคนมาขอใช้สิทธิ์นะฮะเช่นผมญาติผมถูกรถชนตรงสี่แยกนี้ไปติดต่อที่เจ้าของพื้นที่เทศบาลหรือกทมนะครับขอภาพสำเนาภาพก็มีสิทธิ์ให้เขานะครับมีเหตุอันสมควรมีเจ้าหน้าที่มาติดตามมาเช็ค เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบสวนสอบสวนคดีมีการยิงกันมีการทำร้ายร่างกายกันมาขอภาพมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นเราสามารถ copy ให้ได้ซึ่งรวมถึงสถานที่ปิด ส่วนตัวด้วยนะเช่นฟิตเนสสนามกีฬาสระว่ายน้ำนะครับตลาดสดลานจอดรถอย่างเงี้ยนะครับร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อนะครับเช่นเดียวกัน ถ้ามีคนมาขอนะให้ดูได้แล้วถ้ามีเป็นเจ้าหน้าที่ก็สามารถ Copy สำเนาให้ได้ด้วยนะครับเพราะเขากำลังทำตามหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็มีประมาณนี้ ในส่วนของการดูแลข้อมูลนะครับก็ต้องดูแลให้ดีละนะครับไม่ให้ถูกเปิดเผยโดยพร่ำเพรื่อโดยไม่ชอบไม่ให้ถูกเข้าถึงจำกัดการเข้าถึงนะอย่าให้ใครเข้าถึงโดยไม่จำเป็นคนไม่มีหน้าที่คุณเข้าทำไมให้พนักงานทุกคนในบริษัทเข้ามาดูภาพได้หรือไม่ควรถูกไหมครับหรือแม้แต่กทมหรือว่าเทศบาลหรือท้องถิ่น นะครับจังหวัดต่างๆเนอะก็ป้องกันนะดูแลสิทธิ์การเข้าถึงให้ดีนะครับไม่ใช่ให้ใครเข้าถึงได้ง่าย 1การเข้าถึงนะ2ดูแลรักษาความปลอดภัยข้อมูลไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็มาแก้ภาพแก้ตัวภาพหรือมาดาวน์โหลดภาพออกไปได้นะครับแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยโดยไม่จำเป็นพร่ำเพรื่อไม่เอาขึ้นสื่ออื่นไม่ส่งต่อ ไม่ขึ้นสาธารณะนะครับลักษณะนี้คือการดูแล ภาพให้ดีข้อมูลให้ดีนะครับเคารพสิทธิความเป็นส่วนบุคคลนะครับ ก็น่าจะค่อนข้างครอบคลุมและครบถ้วนนะครับใน Privacy Notice อย่าลืมนะจัดเตรียมไว้เกิดมีผู้มาขอดูนะครับ มีผู้มาขอสำเนาก็ดูตามบริบทนะครับหากขอไปโดยไม่มีเหตุ ไม่มีหมายนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่มาขอนะครับ ก็ไม่สามารถสำเนาให้ได้นะถ้ากรณีภาพนั้นมันติดบุคคลอื่นอยู่ในภาพด้วยนะครับที่ไม่มีแต่เจ้าของภาพคนที่มาขอนะครับเขามาขอให้ลบนะฮะไม่ได้ขอสำเนาขอให้ลบทิ้งนะครับก็พิจารณาดูหากหมดความจำเป็นแล้วควรต้องลบทิ้ง นะครับให้กับเจ้าตัวหากท่าน ที่เป็นเจ้าของกล้องเนี่ยจะปฏิเสธเจ้าของกล้องเจ้าของพื้นที่จะปฏิเสธคนที่เข้ามาขอใช้สิทธิ์ท่านต้องมีเหตุผลความจำเป็นที่เหนือยิ่งกว่ามีประโยชน์สาธารณะที่เหนือยิ่งกว่าในการปฏิเสธ นั้นแต่การขอใช้สิทธินั้นนะครับ แล้วก็ถ้าท่านปฏิเสธท่านต้องบันทึกเหตุแห่งการปฏิเสธนะครับว่ามีใครมาขอใช้สิทธิ์อะไรทำอะไรและทำไมท่านปฏิเสธเพราะอะไรวันไหนนะครับบันทึกเก็บไว้เป็นบันทึกรายการข้อมูลซึ่งกำหนดไว้ใน PDPA นะครับอย่าลืมบันทึกรอเก็บไว้ด้วยนะครับ เช่นนี้ก็จะปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับครับ มาถึงเรื่องความผิดกันบ้างเนาะนะฮะความผิดทั้งแพ่งอาญาของผู้ ละเมิดนะครับและบริษัทนะครับก็ถามมาลักษณะนี้นะครับความจริงยังมีความผิดทางปกครองอีกด้วยนะครับ ทั้งแพ่งอาญาและปกครองนะครับของผู้ที่ละเมิดหรือตัวบริษัทที่เป็นผู้กระทำการนั้นในการ อะไรนะก่อเหตุละเมิดขึ้นนะครับก็ท่านก็มีกำหนดโทษไว้หลายตัวนะครับเดี๋ยวผมเปิดสไลด์นะครับแล้วก็ขอย่อตัวเองลงมานะครับมาอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับก็จะมีโทษ หลายอย่างนะครับแพ่งปกครองและอาญาทางแพ่งเนี่ยหากมีการละเมิดและทำให้ผู้อื่นเสียหายเขาสามารถฟ้องแพ่งได้เนาะ นะครับแล้วก็ตามที่เสียหายจริงเนาะและศาลสามารถสั่งให้ชำระชดเชยค่าความเสียหายนั้นเนี่ยนะครับได้ถึง2เท่าของค่าสินไหมนั้นนะสินไหมทดแทนที่แท้จริงนะครับ มีโทษทางปกครองด้วยนะครับปรับไม่เกิน1ล้านบาทนะครับเช่นคุณไม่ขอความยินยอมไม่ถูกต้องนะฮะถ้าเคสนั้นต้องขอความยินยอมหรือไม่แจ้งรายละเอียดให้เจ้าของข้อมูลทราบอย่างเงี้ยนะครับหรือเขามาขอใช้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลคุณกลับไม่ยอมให้เขาใช้สิทธิ์ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีความผิดนะครับปรับไม่เกิน1ล้านบาทนะครับหน้าถัดไปเนาะนะฮะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือ ปรับไม่เกิน3ล้านบาทนะเช่นเราเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยปราศจากฐานทางกฎหมายที่ถูกต้องนะอ้างฐานผิดนะครับไม่ได้ใช้ฐานที่ถูกต้องอันนี้ก็จะมีความผิดอีก3ล้าน เปลี่ยนวัตถุประสงค์ตอนแรกแจ้งวัตถุประสงค์ไว้แล้วนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นวัตถุประสงค์ใหม่เนาะนะครับโดยที่ไม่แจ้ง Data Subject ทราบก็จะมีความผิด3ล้านบาทนะฮะเก็บเกินจำเป็นเนาะถ่ายภาพมากเกินมุมภาพกว้างเกินนะฮะเก็บข้อมูลมากเกินนานเกินอย่างเงี้ยเกินมันเป็นนะ3ล้านบาท นะครับไม่เกินนะครับ3ล้านบาทนะครับหรือการขอความยินยอมและเป็นการหลอกลวงให้เข้าใจผิดนะครับก็เนี่ยอยู่ในกลุ่ม3ล้านบาททั้งสิ้นนะครับไม่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยข้อมูลที่ดีที่เหมาะสมพอนะก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเนาะมีเหตุละเมิดแล้วไม่แจ้งนะครับหรือโอนข้อมูลไปต่างประเทศโดยไม่ชอบหรือไม่แต่งตั้งตัวแทนอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องการติดกล้องแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าข้อมูลเหล่านั้นซึ่งอันนี้กรณีถ้าเป็นภาพ CCTV ธรรมดาเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่อยู่ในข่าย ของปรับ5ล้านบาทตรงนี้นะครับก็คือเก็บใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับกรณีภาพ CCTV ธรรมดา นะครับที่มอนิเตอร์ธรรมดานะครับแต่ถ้าข้อมูลในภาพเป็นข้อมูลที่อ่อนไหวอาจจะเกิดขึ้นนะเช่นเป็นพฤติกรรมทางเพศอย่างเงี้ยนะฮะแต่คงไม่เกิดมั้งถ้าไม่เกิดได้ง่ายนะในบริบทในทางปฏิบัติจริงนะครับ นะฮะเพราะเราติดกล้องในพื้นที่เปิดนะครับพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ออฟฟิศพื้นที่โรงภาพยนตร์โรงสาธารณะนะครับ ก็ ไม่น่าจะเกิดเหตุยกเว้นมีคนจงใจมาทำอนาจารเนอะอันนี้เขาก็จะผิดข้อหาอนาจารแล้วมาภาพมาติดเข้ามาในกล้องเราเนี่ยนะครับนี่เป็นน่าก็เป็น issue ที่น่าสนใจเนอะ ก็ยังไม่เคยมีเหตุเกิดขึ้นแล้วก็คงต้องมาตีความกันต่อไปเนอะว่าถ้ามีคนจงใจมาทำอนาจารแสดงพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมแน่นอนเขาผิดอนาจารเนอะนะครับแต่ภาพมันไปปรากฏในกล้องของเราด้วยเนี่ยถือว่าเรามีความผิดไหมเนาะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับก็ยังไม่เคยเกิดเคสนี้แต่ถ้าเกิดคงต้องมาลองดูกันแต่เราก็ทำถ้าดูจากเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเก็บ ถูกไหมฮะแต่แรกนี่มันมาเองนะฮะเข้ามาเองนะเราไม่ได้มีเจตนาจะเก็บแต่แรกคิดว่าในเคสลักษณะนี้ก็จะอนุโลมกันได้นะครับไม่ได้มีความผิดโดยเจตนานะขาดเจตนานะครับขอบคุณครับ